สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับ ATube ช่องนี้ช่องเดิมค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชมช่องรวมถึงท่านที่ช่วยดูโฆษณาและคลิปวิดีโอจนจบคลิปให้ด้วย และหลายๆท่านที่ช่วยเขียนคอมเมนต์ให้ข้อมูลข่าวสารอัปเดตต่างๆมาให้อย่างมากมายเลย เป็นพระคุณอย่างสูงเลยนะคะ เอ่อ เมื่อวานก็เป็นอีกวันที่น้องเข้าตึกเตยเนอะ ช่วงนี้เข้าบ่อย เอ่อ มันเหมือนเดจาวู อะไรคือเดจาวูเอ มันก็จะคล้ายๆกลับมาอีกครั้งแล้วกับเทศกาลหลิงออม มันเหมือนมันจะวนกลับมาอีกครั้งแล้วนะคะ เพียงเธอออนวันนี้แล้วนะคะ ได้ยินข่าวว่ากรี๊ดวิดไว้กันล่วงหน้าแล้วนะ เพราะว่าช่วงนี้น้องเริ่มเข้าตึกเตยเยอะขึ้นด้วย แล้วแฟนๆชาวจีน เอไม่แน่ใจมีแฟนชาวไทยด้วยไหม ไปรอใต้ตึกเตยแล้วนะคะ แต่ก็ไม่ได้ไปไป เท่าที่เอดูเขาก็ไม่ ก็เหมือนทุกครั้งอะค่ะ เขาไม่ได้มาจี้จี้ตัวน้องเนอะ คงจะไม่กล้า นี่มันถิ่นใคร ถิ่นตึกเตยช่องสามเลยนะ จะกล้าทำต่อหน้าถิ่นของน้องเลยเหรอ ใช่ไหม เขารู้ เขารู้พวกเนี้ย เขาก็จะอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆ พี่เล้งอะไรอย่างเงี้ย น้องอ้อมอะไรอย่างเงี้ยนะ เออ นะ พี่หลิงก็ยิ้มยิ้มสไตล์ตามเคยตอนนี้เอเห็นแค่วิดีโอของพี่สาวจีนที่เขาถ่ายออกมานะ เห็นแต่ของพี่หลิงนะ ของน้องออมยังไม่เห็นนะ แต่วันก่อนนะเห็นของพี่หลิงน้องออมเข้าคู่ แต่วันนี้เห็นแต่ เออ เมื่อวานเห็นแต่ของพี่หลิงนะ เดี๋ยวดูว่าน้องออมมีเข้าไหมคะ เมื่อวานตึกเตยนะจ๊ะ ได้ๆ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดู feedback กันหลังจากที่พี่สาวจีนเขาก็ เขาก็คิดถึงบรรยากาศ moment อย่างนี้ แล้วเหมือนว่าจะมีปีเนี้ย ครั้งเนี้ย เพียงเธออะ แลดูเหมือนว่าจะมี เอฟ ซี ใหม่ๆนะคะ ที่เขาอยากจะมาม่วนม่วนจอยจอยใต้ตึกเตยเพิ่มด้วยอะคุณ ไม่อยากจะคิดสงสาร อะไรเออีกแล้ว พอร้องเพลงพรศักดิ์ส่องแสงใช่ไหม ไม่อยากจะคิด ก็เลยเติมเข้าไป ไม่อยากจะคิดสงสาร ไม่อยากจะคิดสงสาร เมื่อเห็นสาวนางนางงอย เออ ร้องไม่ได้นะ แต่ก็พยายามจะร้อง เนี่ย มันจะเป็นบรรยากาศอย่างนั้นอีกแล้ว เพิ่มเติมคือ เอว่ามันจะยิ่งไปกันใหญ่ปะวะ เห็นหลายคน เอดูยัง เขาไปต่อคิวกันแล้วนะ ใต้ตึกเตยตั้งแต่เมื่อวาน ใช่ พี่สาวจริงก็บอก เออ เขาไม่ได้บอกว่าเขาไปจ้าง เขาไม่ได้บอกอย่างนั้น แต่เขาบอกว่า ฉันเห็นว่ามีบางคนไปเข้าแถวตึกเตยกันแล้วนะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกัน เดี๋ยวคลิปนี้จะมาดูกันว่าพี่สาวจริงเขา เขาเตรียมแผน เขามีแผนอะไรมากันบ้างนะคะ อ่ะ ก่อนจะไปกันยาวๆค่ะ ท่านไหนที่ต้องการช้อปปิ้ง Shopee เนาะ สามารถช็อปผ่านช่อง ATube ได้นะคะ รู้ยัง รู้นานแล้วเอ ขอนิดนึงนะ ท่านไหนดูเวอร์ชั่นคอมพิวเตอร์หรือว่าโน้ตบุ๊กอะค่ะ มันจะอยู่ตรงมุมซ้ายล่างจอ มันจะมีคำว่าคลิกดูผลิตภัณฑ์โนก็คลิกเข้าไปเลย แล้วเดี๋ยวมันจะเจอผลิตภัณฑ์ นะคะ ที่เอเลือกสรรมาให้นะคะ แล้วก็ถ้าท่านไหนดูทางมือถือ ก็จะอยู่ใต้คลิป เอ เองนี่แหละ ก็จะมีคำว่าเพิ่มเติมหรือว่า more M O R E เนอะ คลิกเข้าไปปุ๊บก็จะเจอสินค้าที่ เอ เลือกสรรมาให้เหมือนกันเลย หลังจากนั้นท่านเลือกจิ้มไปสักสินค้าใดสินค้าหนึ่ง เดี๋ยวมันจะทำหน้าที่เป็นเหมือนสะพานค่ะ พาท่านเชื่อมต่อไปสู่แอป Shopee หลังจากนั้นท่านก็ไปเลือกสรรหาสินค้าที่ท่านต้องการได้เลยในแอป Shopee ง่ายๆเท่านี้ได้ประโยชน์ถึงห้าฝ่าย ฝ่ายแรกเลยแน่นอนทุกครั้งที่ท่านควักตังออกมาสตุ้งสตังเดี๋ยวนี้เนาะ เป็นของอย่าบอกว่าหายากหาง่ายหาง่ายนะคะ ต้องรักเขาไว้ให้ดีๆนะ ใครรักเงินเงินก็จะรักคุณและอยู่กับคุณ ทุกครั้งที่ต้องใช้จ่ายเงินออกไปมันก็ต้องใช้จ่ายกันบ้างเนาะนะ บางทีมันก็ต้องใช้จ่ายเพื่อให้ได้เข้ามายิ่งเยอะขึ้นนะคะ ทุกครั้งที่จ่ายอะไรไปแต่เราก็ต้องแน่ใจว่าเราต้องได้อะไรกลับมาบ้างติดไม้ติดมือใช่ไหมไม่ใช่ให้แล้วให้เลยอะไรอย่างเงี้ยนะ อย่างถ้าท่านจิ้มนะคะ ซื้อของ Shopee ผ่านช่อง ATube นะ ท่านก็จะได้สินค้าไปถึงบ้านท่านแน่นอนนะคะ ส่วน A A ได้ค่าคอมจาก YouTube YouTube ได้ค่าคอมจาก Shopee Shopee ได้ค่าคอมจาก Seller และ Seller ได้กำไรจากสินค้าที่ขายให้ท่านเห็นไหมเป็นวงจรที่อุดมสมบูรณ์มากเลย ทุกฝ่ายมีแต่ได้กับได้ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าจะเลือกช้อปปิ้ง Shopee เลือกผ่านซื้อช่อง A นะ เอาล่ะ คลิปนี้มาเลยค่ะ อันนี้เหตุเกิดจากนะคะ เมื่อวานเขาไปรอใต้ตึกเตยนะคะ แล้วเขาบอกว่าวันนี้พี่หลิงหล่อมากๆ พี่หลิงกำลังเพิ่งจะเลิกงานแล้วแต่งชุดแบบ private อะ หล่อมาก I love you แม่คะ นี่แม่ใช่ไหม นี่แม่ใช่ไหม แม่บอกมานี่ใช่แม่ใช่ไหม ก็แม่สิเอเนี่ยแหละแม่ I love you ใช่ไหม เออนะ ในฐานะแม่นะ ให้ฐานะแม่เท่านั้นนะ ฐานะอื่นละเอ บ่ได้ บ่ได้นะ เดี๋ยวมีคนคอนฟับ คอนฟับเลยเหรอ อืม นะคะ อันนี้บอกคนที่ไป คนที่ไปถ่ายมาเนี่ยนะ แล้วก็คนที่อยู่ในเหตุการณ์ก็คือเขาไม่อยู่ไทยแล้วเนอะ แต่เขาก็ยังเล่นในโซเชียลจีนอยู่นะคะ เขาบอกว่าฉันเห็นคนอื่นน่ะ เรียกพี่หลิงว่าน้องสาว ไม่เม่น้องสาว น้องสาว ฉันก็เลยต้องการสร้างความแตกต่าง อ๋อ ไม่ใช่ เอาไป เอาไป จูน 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 อันนี้เอาใหม่ บอก ฉันน่ะเรียกปกติพี่หลิง พี่หลิงใช่ป่ะ แฟนๆทั่วไปจะเรียกพี่หลิงใช่ป่ะ แต่คนนี้เขาบอกว่ามีคนนึงอ่ะตะโกนออกมาว่าน้องสาว เพราะว่าเห็นแฟนๆอ่ะเรียกพี่หลิง เรียกพี่หลิงว่าเจียเจียเยอะแล้ว เขาก็เลยมีคนนึงก็เคยขอแหวก คือเขาเข้าใจไหม เข้าใจนะ คือการที่เราจะได้รับจุดสนใจอะไรอย่างเงี้ย เราต้องทำตัวให้แหวกค่ะ นะ พี่หลิงจะได้หันมามองใครอ่ะ ปกติมีแต่คนเรียกฉันเจเจ ใครคะ เรียกพี่หลิงเจเจก็มีน้องคนนั้นก็เดียว ไม่ พี่สาวจีนพวกเนี้ยเขาชอบเรียกพี่หลิงว่าเจเจก็มีนะ เจเจนะคะ คราวนี้มีคนนึงแหวกค่ะ เรียกไม่เม่ก็คือน้องสาวไม่เม่นะ เพื่อหวังจะดึงความสนใจมาจากพี่หลิง แต่เขาไม่ได้บอก final นะ ว่าสุดท้ายพี่หลิงหันมามองเขาไหม <laughs> <laughs> นะ อันนี้ก็คือกลยุทธ์อีกอย่างหนึ่งนะคุณ ถ้าคุณอยากให้ใครสนใจคุณ คุณต้องทำตัวอะไรแหวกๆ อย่างเช่นใส่เสื้อกลับด้านให้ตะเข็บข้างในมาอยู่ข้างนอกอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เดินผ่านแถวที่คุณสนใจเขาอะ เขาจะได้ เธอ เธอใส่เสื้อกลับด้านนี่ เห็นไหม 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 อันนี้เป็นกลยุทธ์ในการเรียกร้องความสนใจจากคนที่เรานะคะ หมายมั่นว่าเขาจะให้เขาแบบทักทายเราก่อน เพราะการจะไปทักใครก่อนบางทีมันก็ มันก็ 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 มันก็แบบว่า มันก็นิดนึงป่ะนะ เราต้องไว้ท่านิดนึง เราก็ใส่เสื้อกลับตะเข็บเลยค่ะ เอาเสื้อด้านในมาใส่ด้านนอกเพื่อให้คนที่เราสนใจเขาทักเราก่อน นี่เป็นไงล่ะแผน A ดีไหม ไม่น่าดีมั้ง A นะ ความประทับใจแรกมันจะไม่เหลือเอาเด นี่ถึงขนาดไหนใส่เสื้อกลับด้านใช่ไหม ไม่ work ใช่ไหม อ่ะงั้นตีตกตีตกเดี๋ยวเรามาหาอันต่อไปกันแล้วกัน ไปเรื่อย ไปเรื่อย สอนอะไรแต่ละอย่างเอ อ่ะมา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  นี่ก็ไปเรื่อย เขาบอก โอ้ยดูน้ำพี่หลิงสิ ฉันเห็นแก้วใบนี้พี่หลิงถือมาตั้งแต่เช้าแล้วนะ เนี่ย ถือไปถือมา โอ้แก้วใบเดียวกินได้ทั้งวันเลยเนอะ แล้วก็ส่งสติกเกอร์หัวเราะมา สนใจทุกอย่างที่เป็นพี่หลิง คือพี่หลิงจะถืออะไรจะใส่อะไร สนใจหมดเลยนะคะ นี่แหละนะคะ แฟนๆชาวจีนแฟนคลับ เขาบอกว่า เธอถามหน่อยใครรู้บ้าง ถ้าพรุ่งนี้ฉันจะไปหาพี่หลิงอย่างเงี้ย ทำได้ป่ะ นั่น เอาแล้วมะ เอาแล้วมะ คำถามชี้ชวนมะ ถ้าพรุ่งนี้ฉันจะไปหาพี่หลิงอย่างนี้บ้าง ทำได้ป่ะ นะ โอ้มีคนเข้ามาตอบเยอะแยะเลยค่ะ บอก เธอ จะพรุ่งนี้วันมะรืนน่ะ มาหาพี่หลิงได้เลย มาหา เขาใช้คำว่านี้ จะพรุ่งนี้หรือมะรืนมาหาพี่หลิงน้องออมได้เลย มีน้องออมด้วยนะ เขาใช้คำว่าทำเมิน ทำเมินพวกเขา พวกเขาก็ต้องพี่หลิงน้องออม จะพรุ่งนี้หรือมะรืนเธอมาหาหลิงออมได้เลย โอ้โห เอางี้เลยเหรอ คุณเห็นยัง เขาเตรียมแล้วนะ เออ เขารู้ดีอ่ะ เขาบอกพรุ่งนี้ก็มาได้ มะรืน มะรืนวันเสาร์ วันเสาร์มาตึกเตยเหรอ พี่หลิงน้องออมจะมาตึกเตยเหรอคะ มันงานแฟนมีตแล้วนะ ไม่แวะมั้ง ไม่รู้อ่ะ เพราะว่านี่เข้าใจป่ะในความเป็นคอมเมนต์อ่ะ เราก็ไม่อาจการันตีได้ว่าสิ่งที่เขาบอกมันจริงหรือไม่จริง ใช่ไหม จริงๆพรุ่งนี้ถ้าไปอ่ะก็คงได้เจอแหละนะ แต่เอก็ไม่รู้ว่ามันจะผิดกฎแฟนคลับหรือเปล่า เพราะเขาก็ไม่ได้บอกว่าให้แฟนๆมารอได้อะไรอย่างเงี้ยนะ เอก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ แต่ว่าทางช่องเขาก็รู้อยู่แล้วว่า inter fan ต้องมาแน่ๆใช่ไหม เออ แล้วก็ไม่ห้ามด้วย มันก็เอาจริงๆมันก็เป็นสีสัน colorful อีกอย่างนะ แบบมาอีกแล้วปรากฏการณ์ โอ้โห ไม่อยากจะคิด สงสารอีกแล้วเอ อยากใช้ อย่าร้องเพลงนี้เรื่อย ไม่อยากจะคิดเลยว่าพรุ่งนี้แถวนั้นจะรถติดขนาดไหน เอ เขามาทางรถไฟฟ้า เออสินะ นะ อ่ะ อ่ะ อันนี้ก็คือเรามารู้กันนะ ว่าพี่สาวจีนเขาเตรียมแผนกันแล้ว พรุ่งนี้ระเบิดแน่ค่ะ เอ ไม่ต้องพรุ่งนี้หรอก เห็นคิวก็รู้แล้ว ใช่ไหม คิวตั้งแต่เมื่อคืนใช่ไหม เนี่ย แล้วมีคนบอกพรุ่งนี้มะรืนก็มาได้เธอมาเจอหลิงออมได้ ไอคนที่รับสารไปคนที่ถามว่ามาได้ไหมบอก เออดีดีดีงั้นถามอีกนิดนึงสิเธอ ฉันต้องไปกี่โมงอะเธอ หลิงออมจะเข้าตึกประมาณกี่โมงหรอ ฉันถึงจะได้เจอ อืม โอ้ ใครมันจะเขารู้กันไหมคุณว่าเอเชื่อว่าในกลุ่มแฟนคลับชาวจีนเขามีกลุ่มส่วนตัวเขาอะแล้วเขาก็จะบอกแบบว่า เออ พี่หลิงน้องออมจะมาวันไหนอะไรอย่างนี้หรือเปล่า อันนี้เอ เอคิดเองนะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่เขาเนี่ยเขาบอกว่ารู้ไหมเธอ พี่หลิงน้องออมพรุ่งนี้จะเข้ามาประมาณกี่โมงเข้าตึกนะคะ มีคนเข้ามาตอบกับคุณ เขารู้นะเขาบอกพรุ่งนี้เช้าอ่ะแปดโมงก็จะมีอีเวนต์ใช่ป่ะ มีกิจกรรมนะ เพราะว่าวันเนี้ยคืนเนี่ยเขาบอกเขาก็คือพูดถึงเมื่อคืนแล้วว่าเขาบอกเมื่อคืนน่ะมีคนมาเข้าแถวรอแล้วแปดโมงเหรอคะ อ๋อ จะไปเรื่องเล่าเช้านี้เหรอ ใช่ไหมที่บอกว่าโฆษณาโปรโมทซีรีส์เพียงเธอคือไปเรื่องเล่าเช้านี้ใช่ไหมพอนี่เขาบอกว่าพรุ่งนี้แปดโมงก็ก็ก็มีกิจกรรมแล้วก็คือน่าจะมาแต่เช้าเลย น่าจะไปเรื่องเล่าเช้านี้เนาะให้เอเดานะ ไม่รู้ฟังจากที่พี่จีนบอกใช่ไหมใครรู้บ้างมาบอกหน่อยนะคะเขาบอกโอ้โหพอฟังแค่ว่ามีคนมาเข้าแถวตั้งแต่เมื่อคืนพี่จีนทั้งหลายฟังแล้วโอ้โหอหอที่แปลว่าโอ้โหอะไรจะขนาดนั้นแล้วส่งสติกเกอร์หัวเราะน้ำตาไหลมาเลยนะโอ้ยเธอถ้าพรุ่งนี้เธอไปรับรองจ้าคนมหาศาลมากแน่ๆเลยนะกลับมาอีกแล้วครับกับมหกรรมใต้ตึกเตยเอใช้คำว่าอะไรนะมหกรรมค่ะ <laughs> น่าจะอย่างนั้นคนนี้พวกนี้พอเข้ามาฟังแล้วก็แบบโอ้ยแฟนๆนะแฟนๆน่าเอ็นดูจังเลยคือแบบว่าไปเข้าแถวกันตั้งแต่เมื่อคืนหลายคนก็บอกว่าเนาะก็ใช้วิธีการเดิมก็คืออาจจะจ้างนะคะจ้างคนไปเข้าแถวให้หน่อยแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันมาสวมสิทธิ์อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะเขาก็เลยแบบโอ้โหแฟนๆอ่าถือว่าเป็นการสร้างเม็ดเงินให้ธุรกิจหมุนเวียนในไทยบ้างแล้วกันมากๆน้อยๆเอากันไปเนาะจ้างคนไทยนั่นแหละเนาะคงจะจ้างคนไทยนั่นแหละนะไปเข้าแถวเข้าอะไรเอาเอกก็เคยพูดเข้าแถวให้หน่อยนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันมาสวมสิทธิ์อะไรอย่างเงี้ยนะอืมเป็นเรื่องเป็นราวคนนี้มาแปลกค่ะเธอเธอถามหน่อยใครรู้บ้างกางเกงยีนพี่หลิงแบรนด์อะไรอ่ะนั่นไปกางเกงพี่หลิงแล้วค่ะเออนะพี่หลิงใส่แบรนด์ตัวเองปะเนี่ยไม่น่าใช่ใช่ไหมนะเขาบอกกางเกงพี่หลิงแบรนด์อะไรอ่ะเธอใครรู้บ้างฉันไม่รู้หรอกว่าแบรนด์อะไรแต่รู้ว่ามันน่าจะแพงมากอะเธอนะอืมบอกไม่รู้ว่าแบรนด์อะไรแต่ดูน่าจะแพงแต่ฉันได้ยินมาว่าประมาณหกร้อยหยวนหกร้อยหยวนก็หลักพันป่ะใช่ไหมไหนเอดูซิทำไมรู้ดีกันจังเลยอ่ะพวกพี่สาวจีนพวกนี้เขาก็ชอบเล่นแบรนด์เล่นอะไรกันอะเนาะแต่หกร้อยก็ธรรมดาป่ะ อะคูณสี่ สี่จุดห้าก็ได้ สองสามพัน ประมาณนี้เนาะ เอก็ไม่รู้นะ อันนี้ไม่กรองนะ เพราะว่ามันมาจากคอมเมนต์นะ เห็นเขาพูดพูดกัน เอก็มาให้พวกท่านรู้ ใครรู้ว่าเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีหลิงสไตล์อ่ะ เอก็ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวมันจะทำออกมาหรือเปล่าว่ากี่บาท เสื้อเท่าไหร่ กางเกงอะไรเท่าไหร่ ใครรู้ก็มาบอกหน่อย แต่ละคนคือสนใจกางเกงยีนพี่หลิงค่ะ กางเกงยีนพี่หลิงขายดีนะ เธอ ผู้ช่วยเดี๋ยวนี้พูดจีนได้แล้วเหรอเธอ เหรอคะ มันมีบางช่วงบางตอนที่แบบนะ ทีมงานพูดจีนได้แล้วใช่ป่ะ ฉันอยากจะถามว่าผู้ชายคนนั้นคือใครอ่ะ เหมือนคนจีนจังเลย เธอไม่ใช่คนจีน คนไทย คนไทย เออ อืม คนไทยเชื้อสายจีนก็เยอะอะเนาะ บอก พี่หลิงเข้าตึกเตยเมื่อวานเหรอ อ่า ใช่ค่ะ ช่วงนี้เข้าตึกเตยนะคะ บ่อยหน่อย อืม บอก เป็นอีกวันหนึ่งที่ได้เห็นยิ้มตาสละอิของหลิงหลิง โอ้โห อันนี้เป็น signature ของพี่หลิงค่ะคุณ เขาบอกว่า โอ้ย แค่ได้เห็นยิ้มสละอิของพี่หลิงก็คือเป็นอีกหนึ่งวันที่ปลื้มปริ่ม ปลื้มปริ่ม นะ จะบอกว่าพรุ่งนี้จะยิ่งปลื้มปริ่มเธอ นะ ก็พรุ่งนี้หลังเลิกงานนะ ฉันเตรียมซื้อขนมเตรียมเบียร์ไว้สักสองสามขวด แล้วก็มานั่งจุ่มรอที่บ้าน รอหลิงออมมาเพียงเธอ เตรียมการไว้แล้วค่ะคุณ ขนมนมเนยเบียร์นะ เบียร์ต้องสักสองสามขวดด้วยนะ สองสามขวด เออ กินไปแกล้มไปดูเพียงเธอไป โอ้ย อะไรมันจะสุขขี่ประมาณนั้นนะ เออ เขาก็มีความสุขกันนะ เห็นไหม หลิงออมเพียงเธอนี่คือความสุขของประชาชนทั้งโลกเลยนะ ไม่ได้ทุกคนแต่ว่าหมายถึงว่ากินอาณาเขตแบบว่าหลายประเทศนะ เนี่ยคิดแผนไว้เลยพรุ่งนี้ต้องเป็นวันศุกร์แห่งชาติได้ไหมยังยังตอนแรก ต้องตอนจบสิ ใช่ไหมจะยิ่งวันศุกร์แห่งชาติ วันศุกร์ตอนแรก แต่ว่าเขาก็เป็นอะไรที่ตื่นเต้นกัน เพราะบอกแล้วเขารอกันมาเป็นปีแล้ว แรมปี มันเป็นอะไรที่เขารอมานานมาก เฝ้าฝันมานานมาก เนี่ยนะ เตรียมนะกับแกล้มพร้อมกับเบียร์สองสามขวด แล้วก็มานั่งรอดูเพียงเธอมา โอ้ยฟิน ค่ะ คุณนะ คุณแค่อธิบายอย่างนี้เราก็เห็นภาพแล้วก็เห็นถึงความฟินของพวกคุณแล้วค่ะ นะ ดูเหมือนว่าหลิงหลิงกำลังทักทายใครอ่ะ ยังกับคนรู้จักของหลิงหลิงแน่ นี่ก็สังเกตทุกอากับกิริยา อันนี้ก็เธอ ฉันอยากเป็นทำงานเป็นสตาฟติดตามพี่หลิงอ่ะ ฉันจะรับใช้หลิงหลิงอย่างไม่มีเงื่อนไขเลยเธอ นั่น ก็พูดอย่างเงี้ยทุกคนอ่ะนะคะ เสร็จแล้วให้มาไหมก็ไม่นะ บอกว่าทำฟรี ทำฟรี นะ เอาจริงถ้าถ้าเขาเปิดรับจริงๆก็ เขาก็มาทำให้จริงๆแหละ แต่ว่าช่องสามไม่เอาไง ไม่รู้ใครเป็นใครใช่ป่ะ เดี๋ยวแบบ เออ นะ เห็นแก่แรงงานฟรี กลายเป็นแบบ เอ้า ใช่ไหม เราก็ไม่รู้ใครเป็นใคร พวกนี้ต้องคนใกล้ชิดหลิงออม สตาฟ พนักงานอะไรพวกนี้ต้องคัดมาเลย background เป็นยังไง อะไรเอว่านะ ส่วนมากก็คงใช้แบบว่า สตาฟ พนักงานที่อยู่ด้วยกันมานานแหละ ถึงจะรู้ว่า เออ คนนี้ไว้ใจได้อะไรอย่างเงี้ยนะ คุณ คุณดีใจป่ะ อะไรเอ ดีใจอะไร คนนี้เขาบอกว่า อิจฉาคนไทยจังเลยอ่ะ จะมาหาหลิงหลิงเนี่ยที่ทำงานได้ตลอดเวลาอยากมาเมื่อไหร่ก็มาได้เลย อิจฉาคนไทยจัง อันเนี้ยเป็นอีกหลายๆครั้ง เป็นหนึ่งในหลายๆครั้งที่แฟนๆหลิงออมจะชอบบอกว่าคนไทยอ่ะโชคดี คนไทยอ่ะอิจฉา น่าอิจฉา คุณจงภูมิใจในความเป็นคนไทย คุณจงภูมิใจที่คุณมีหลิงออมเป็นสมบัติของชาติไทยค่ะ ชาวต่างชาติเขาอิจฉาเรา หลายครั้งแล้วนะที่เอได้ยินประโยคนี้ อิจฉาจังเลยอ่ะ แบบประมาณว่าได้เจอหลิงออมง่ายๆเลย อะไรอย่างเงี้ยนะ ของเขานี่มีเงินก็บางทีก็ซื้อไม่ได้ มีเงินบางทีก็ ไม่ ไม่ ไม่ใช่ว่ามีเงินแล้วจะได้เห็นน้องอ่ะ ไม่ใช่อ่ะ ใช่ไหม บางทีมีเงินก็ซื้อนะ ตั๋วแฟนมิตไม่ทัน อะไรอย่างเงี้ย แต่ของคนไทยคือแบบ นะ จะมาเมื่อไรก็แวะมา ไม่ใช่แล้ว เอ นั่นเซเว่นอีเลฟเว่น เอาไปโฆษณาให้เขาอีกนะคะ นะ อันนี้บอก พี่ลิง บ๊ายบาย กลับบ้านปลอดภัยนะ เออ น่ารักจัง อีกแล้ว กางเกงยีนหลิงตัวนี้เท่มากเธอ นะ คนนี้ก็แซวเรื่องแก้วน้ำ โห แก้วน้ำใหญ่มาก พี่ลิง แก้วน้ำใหญ่มาก เออ นะ อันนี้บอกว่าอะไร เฮ้ย ทำไมวันนี้หลิงหลิงเลิกงานซะเช้าอ่ะ หมายถึงว่าปกติจะเห็นพี่หลิงออกมาก็แบบฟ้ามืดแล้ว แต่ทำไมวันนี้ฟ้าสว่างพี่หลิงก็กลับบ้านแล้ว นะ มีคำตอบไหม ไม่มีค่ะ ถามลอยๆ ถามลอยๆ เผื่อมีคนรู้ บอกเห็นหลิงมีความสุขทุกวันฉันก็มีความสุขแล้วเธอ นะคะ หน้าพี่หลิง ช่วงนี้พี่หลิงน้องออมดูอารมณ์ดีเนาะ เพราะว่าซีรีส์ใกล้ออนเนาะ อืม ไหน ถามอีกแล้ว มีใครรู้เป้าว่ากางเกงพี่หลิงยี่ห้ออะไรอะเธอ เออ เห็นไหม เนี่ย ถึงได้บอกว่า ถ้ามีเจ้าของห้องเสื้อ กิจการห้องเสื้อของไทยแบรนด์ไหนอะไรอย่างเงี้ย นะคะ แต่นะ จะส่งมาให้พี่หลิงน้องออมแบบว่าช่วยโปรโมทก็ส่งให้น้องเขาได้เลยนะ รับรองขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่า แล้วมันขายง่ายด้วย แต่น้องเขาจะใส่ให้เราเหรอเอ ไม่รู้ล่ะ เราก็ส่งไปก่อนน่ะ พยายาม Made in Thailand ตัวใหญ่ๆ เอว่าอย่างน้อยนะ น้องออมต้องฉุก น้องออมเนี่ยขี้สังเกตแต่ แต่มันต้องถึงน้องออมนะ น้องออมจะฉุก Made in Thailand เออ อะไรก็ได้นะ เพราะบางทีคุณบอกชื่อแบรนด์มา น้องเขาบางทีก็อาจจะรู้หรืออาจจะไม่รู้ว่าเป็นของคนไทย แต่ถ้าคุณเขียน Made in Thailand ตัวใหญ่ๆ เอว่าน้องเขาหยิบมาใส่แน่นอนอะ เอเชื่อว่าอย่างนั้นนะ โดยเฉพาะน้องออมอะเป็นคนขี้สังเกต แล้วน้องหลิงไม่ขี้สังเกต พี่หลิงก็ขี้สังเกต แต่น้องออมเขาจะชอบ in detail คล้ายๆพี่สาวจีนเหมือนกัน คุณจะเห็นได้ว่า เวลาน้องออมอ่ะ ชอบจ้องหน้าพี่หลิงเห็นปะพี่หลิงพูดอะไรน้องออมจ้องเลยนะ จ้องจริงๆนะคุณ ก็จ้องเฉพาะพี่หลิงแหละ ไม่ แต่คุณไม่เห็นหรอ ทุกคำสัมภาษณ์ของน้องออมก็จะ จะบ่งบอกถึงความเป็นคนละเอียดอ่ะ คนชอบสังเกต แล้วคนที่เล่นซีรีส์หรือเล่นอะไรเก่งๆอ่ะ คุณไปดูได้นะ เอ่อ นิสัยอย่างหนึ่งของพวกคนพวกนี้ก็คือเขาชอบจับสังเกต เขาชอบจับสังเกตคนชีวิตจริงนี่แหละนะคะ แล้วเวลาเขาจะไปรับบทอะไรอ่ะ เขาก็จะเลียนแบบ character ของคนจริงๆอย่างนั้น แล้วมันจะแสดงเก่งนะ เออ เนี่ย Made in Thailand ต้องตัวหนาๆ ตัวใหญ่ๆ ให้น้องเขาเห็นว่าเนี่ย Made in Thailand แล้วให้น้องเขาถือเขาจับกระโปรงกระเป๋าอะไรก็ได้นะ ไม่ต้องเสื้อผ้า วิกเวิร์กอะไรก็ได้ เดี๋ยวเอ ใช่เหรอ ได้หมดคุณนะ ข้าวของเครื่องประดับอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้มันขายได้หมดเลยที่ให้น้องเขาถือ ลองให้น้องแค่สัมผัส ลองให้น้องได้ใช้อ่ะ Made in Thailand นะ ตัวใหญ่ๆ เอว่าน้องเขาหยิบจับขึ้นมาใช้โปรโมทของคนไทย แบรนด์คนไทยแน่นอนนะคะ ก็ไม่รู้ล่ะว่าใครจะเห็นด้วยไม่เห็นด้วย ใครอยากทำไม่ทำ ส่งไปน้องเขาไม่เอามาใส่เนี่ย นั่นเรื่องของน้อง แต่เราทำให้ดีก่อน หลังจากนั้นน้องจะใส่ไม่ใส่เรื่องของน้อง แต่ว่าถ้าคุณเป็นแบรนด์คนไทย Made in Thailand น่ะ เนี่ย หนทางโปรโมทอย่างดีเลยนะ อืม นะ ไม่รู้นะ แล้วแต่คน แต่เอคิดว่ามันเป็นหนทางที่ดีมากๆเลยนะจ๊ะ เห็นไหม แค่พี่หลิงใส่แบรนด์ยีนแค่เนี้ย เขาอยากรู้มากเลยว่าแบรนด์ไหนอะไร อย่าให้รู้นะ สรุปเป็นของขวัญจากแฟนเวียดนามหรือแฟนจีน พี่หลิงเอามาใส่ แปวเลยนะ แปว เนี่ย โฆษณาเขาได้ไปเต็มๆ นะ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ เอาล่ะ คลิปนี้คิดเห็นว่ายังไง ซื้ออะไรมาเป็นกับแกล้มคืนนี้บ้างคะ ป๊อปคอร์นเอล่ะของเราป๊อปคอร์นใช่ไหม ป๊อปคอร์นเป๊ปซี่อะไรอย่างงี้ใช่ไหม เอาอะไร เอาเครื่องดื่มมีประโยชน์ก็ได้นะ เอาเป็นแบรนด์พี่หลิงน้องออมก็ได้นะ ถ้าใครอยากจะซื้อของเอาไว้กับแกล้มซื้อผ่าน Shopee อ่ะ ผ่านช่อง A ได้นะ ไม่ไม่ทันนะเดเอ ใช่ไหม แหมคุณทำอย่างกับเพียงเธอจะมาฉายแค่อาทิตย์เดียว อาทิตย์หน้าอาทิตย์ต่อต่อไปต่อไปทุกศุกร์ค่ะคุณนะคะ เจอกันทุกศุกร์นะ เอว่าอย่างน้อยทิชชู่คลีเน็กต้องเข้าอ่ะ หรือเปล่า เห็นบทโศกน้องออมเยอะอยู่เหมือนกันนะ เออ คลีเน็กมะ เอาคลีเน็กมะ กระดาษทิชชู่คลีเน็กน้องทั้งคู่เลยเป็นพรีเซนเตอร์อยู่ ซื้อผ่าน Shopee ได้นะ ผ่านช่อง A นี่แหละ โอเค ถ้า เอ หาเจอคลีเน็กเดี๋ยว เอ จะเอามาปาบไว้ให้ ปาบคืออะไรอะ เอ เอามาแปะเอาไว้ให้ เอามาติดหมุดแท็กผลิตภัณฑ์ไว้ให้ เผื่อท่านไหนต้องการเนาะ ทิชชู่ก็เป็นอะไรที่เราก็ต้องใช้กันอยู่แล้วทุกบ้าน ทิชชู่อย่ามองข้ามนะ เป็นสิ่งที่ต้องให้ความสำคัญนิดนึงนะ คลีเน็กเชื่อใจได้นะคะ คลีเน็กแบรนด์คนไทยป่ะ คลินิกแบรนด์คนไทยป้าใครรู้บ้างไม่รู้แหละนาทีนี้แต่ว่าพี่หลิงน้องออมเป็นพรีเซนเตอร์เออป้าบเข้าไปก่อนนะคะใครอยากซื้ออุ้ยทิชชู่ที่บ้านหมดพอดีจิ้มได้เด้อผ่านแท็กผลิตภัณฑ์ช่องเอเด้อโอเคนะกำลังจะบอกว่าเออที่บอกว่าทิชชู่สำคัญน่ะเลือกแบรนด์ดีๆหน่อยนะคะบางทีเอามาเช็ดปงเช็ดปากเช็ดอะไรใช่ป่ะมันก็สบายอกสบายใจบางทีเราไปซื้อทิชชู่ถูกๆอะนะเราก็ไม่รู้นึกว่าเออมันก็ทิชชู่เหมือนกันใช่ป่ะไม่รู้ใช่ไหมเอก็ไม่รู้ข้อเท็จจริงประการใดนะได้ยินเขาเล่ากันว่าทิชชู่ที่ถูกๆอ่ะบางอันอ่ะมันเอามารีไซเคิลจากกระดาษกระดาษที่เราเช็ดก้นเช็ดอะไรอ่ะเฮ้ยจริงเหรอไม่รู้เขาว่ากันว่าแล้วก็มีสารถ้าถูกๆเขาบอกมันมันจะมีสารใยหินอะไรสักอย่างอ่ะที่มันเราไม่รู้แล้วมาเช็ดปากเช็ดจมูกเช็ดอะไรใช่ป่ะคือถ้าจะเช็ดอะไรตรงเครื่องหน้าเราอ่ะเลือกที่มันดีมียี่ห้อไว้วางใจได้หน่อยดีกว่าเพื่อความนะคะสบายใจเพราะเดี๋ยวนี้คนเป็นมะที่ปอดก็เยอะมะอะไรเอมะม่วงนะเป็นมะม่วงที่ปอดเหรอเอเออนะอยากไม่อยากพูดคำนั้นนะคะนั่นแหละนะเลือกหน่อยอะไรที่เราใช้เองบริเวณใบหน้าจมูกปากของกินของใช้นะคะไม่รักตัวเราเองแล้วใครจะรักเราใช่ไหมส่วนถ้าถูกๆถ้ามีก็เอาไปเช็ดแบบว่าเอ่อเช็ดโต๊ะเช็ดอะไรไปก็ว่าโต๊ะโต๊ะกินข้าวเหรอเอะก็แล้วแต่วิจารณญาณของท่านแล้วกันนะคะเอาล่ะเดี๋ยวเอจะปักหมุดคลินิกเอาไว้ให้แล้วกันเนาะเผื่อใครจะไปตำนะจ๊ะเอาล่ะสำหรับคลิปนี้คิดเห็นว่ายังไงก็มาร่วมแชร์ข้อมูลกันได้เลยที่ใต้ล่างคลิปนะสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณที่รับชมค่ะ